สิทธิบัตรทองรักษาได้ปกติไม่ต้องขอใบส่งตัวมาดูรายละเอียดกันนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาพบกับเราคนกระจายข่าวนำข่าวสารดีๆมากระจายเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางภาครัฐทางเรายินดีนำมากระจายให้ทุกท่านได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ทิพานันยันสิทธิบัตรทองรักษาได้ปกติไม่ต้องขอใบส่งตัวทิพานันนำสปสช.แจงสิทธิประชาชน หลังยกเลิกสัญญาโรงพยาบาลและคลินิกระบุเข้ารักษาได้ตามปกติไม่ต้องขอใบส่งตัว วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นส.ทิพานันสิริชนะอดีตผู้สมัครสสเขตจอมทอง และอดีตรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐจัดเวทีรับฟังปัญหาจากชุมชน ห้าสิบ ชุมชน กรณีกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ยกเลิกสัญญากับคลินิกและโรงพยาบาลที่ทุจริต งบของบัตรทองในกทม.โดยมีนายแพทย์ชาตรีเจริญชีวกูล ผอ.สำนักส่งเสริมการมีส่วนร่วมสปสช.นายวีรพงษ์เกรียงสินยศกรรมการเลขาธิการมูลนิธิสุขภาพไทยและอนุกรรมการสปสช.ร่วมชี้แจงแนวทางปฏิบัติและนางสาวทิพานันกล่าวอีกว่าหลังลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนในเขตจอมทอง ส่วนใหญ่มีความกังวลจากกรณีที่เกิดขึ้นเพราะเกรงจะไม่ได้รับสิทธิการรักษาพยาบาลตามปกติขณะที่บางรายซึ่งเป็นผู้ป่วยที่ต้องรับยาอย่างต่อเนื่องก็เกรงจะมีผลกระทบต่อการรักษาตนจึงขอได้เชิญทางสปสช.มาชี้แจงเพื่อให้เกิดความสบายใจรวมไปถึงคำแนะนำในแนวทางการเข้ารักษาในระหว่างนี้อย่างไรก็ตามกรณีที่รัฐบาลยกเลิกสัญญากับโรงพยาบาลและคลินิก ซึ่งกระทำการทุจริตนำสิทธิประชาชนไปแอบอ้างเบิกค่าใช้จ่ายทั้งที่ประชาชนไม่ได้เข้าใช้บริการจริง ถือเป็นการปกป้องสิทธิในขั้นตอนแรกไม่ให้ถูกเอาเปรียบซึ่งการยกเลิกสัญญาดังกล่าวไม่ได้กระทบต่อสิทธิบัตรทองประชาชนยังสามารถใช้บัตรทองในการเข้ารับรักการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลและสถานพยาบาลสังกัด สปสช.ได้ตามปกติโดยยังไม่ต้องลงทะเบียนเลือกสถานพยาบาลแบบประจำไม่ต้องใช้หนังสือส่งตัวและไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆใช้เพียงบัตรประชาชนเพียงใบเดียวในการเข้ารับการบริการและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่คนกระจายข่าวนำมากระจายในวันนี้นะคะสำหรับสิทธิบัตรทองรักษาได้ตามปกตินะคะไม่ต้องไปขอใบส่งตัวแต่อย่างใดหากท่านเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่ท่านรักนะคะท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้พร้อมทั้งกดกระดิ่งสั่นนะคะเท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา คนกระจายข่าวขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ